ต่อไปนี้ จะเป็นอ่านแถลงการร่วม ของผู้ร่วมเสวนา เพิ่มการคุ้มครองมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา มีกระบวนการล้มล้างการปกครองเกิดขึ้น และมีการกระทำผิดในมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี้อย่างกว้างขวางและพลิกแพลง ในลักษณะที่ท้าทายกฎหมายมากยิ่งขึ้น เช่น การกระทำที่เป็นฐานความผิดของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง กับอดีตพระมหากษัตริย์ ซึ่งศาลชั้นต้นบางแห่งตัดสินว่าไม่คุ้มครองอดีตพระมหากษัตริย์เช่น องค์รัชกาลที่เก้า และมีการตัดสินว่าการหมิ่นคำว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ทั้งทั้งที่องค์พระมหากษัตริย์ และอดีตพระมหากษัตริย์ ย่อมเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างแน่นอน นอกจากนี้ ยังมีการทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ต่อพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ ที่ใกล้ชิดกับองค์พระมหากษัตริย์เช่น การหมิ่นพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และการหมิ่นสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ผ่านวิธีการล้อเลียนเสียดสี แต่กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มิได้นิยามให้ชัดแจ้งว่า พระบรมวงศานุวงศ์ได้รับการคุ้มครองหรือไม่ เนื่องจากในปัจจุบัน พระบรมวงศานุวงศ์มีไม่มากนัก และล้วนทรงงานรับใช้ใกล้ชิดองค์พระมหากษัตริย์ และถือเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์ตามประกาศ สถาบันพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ลงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ต่อพระบรมวงศานุวงศ์ ย่อมส่งผลกระทบกระเทือน ต่อทั้งองค์พระมหากษัตริย์ และสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้น จึงเป็นการสมควร ที่จะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ให้คุ้มครองครอบคลุมเพื่อรักษาหลักนิติรัฐ ตามหลักรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หก ที่ได้บัญญัติไว้ว่า องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหา หรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ โดยจะแก้ไข ให้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพิ่มการคุ้มครอง ให้ครอบคลุมถึง หนึ่ง ข้อความสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง อดีตพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ สาม พระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป ประกอบกับปัจจุบัน มีผู้ตั้งใจกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แห่งประมวลกฎหมายอาญาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีการใช้ตำแหน่งของตนเพื่อไปเป็นหลักประกัน ในการขอปล่อยตัวชั่วคราว ของผู้ต้องหาที่กระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อันถือเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง แห่งราชอาณาจักรนั้น เป็นการปฏิบัติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ของผู้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และขัดแย้งกับคำปฏิญาณตนก่อนปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตราหนึ่งหนึ่งห้าตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บัญญัติไว้ว่า ก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ต้องปฏิบัติตนต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิก ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ อันหนึ่ง นอกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะได้รับมอบอำนาจให้ใช้อำนาจอธิปไตยแทนประชาชน โดยผ่านกระบวนการเลือกตั้ง เพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนในการเข้าไปทำหน้าที่ ในการบริหารราชการแผ่นดินแล้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยังถือเป็นชาวไทยย่อมมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบ ที่บัญญัติไว้ว่า บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั้งนี้ เพื่อให้เป็นไปตามคำปฏิญาณตนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สมควรที่จะมีการแก้ไข เพิ่มเติม ประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยห้ามใช้ตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประกันตัวผู้ต้องหาที่กระทำความผิด ตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยเด็ดขาด พรรคไทยภักดี พร้อมนำบทสรุปนี้ ไปรณรงค์เพื่อเพิ่มการคุ้มครองตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง และแก้ไขประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อไม่ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ใช้ตำแหน่งไปประกันตัวผู้ต้องหา ตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ให้บรรลุผล และสร้างความเข้มแข็ง ให้กับการปกครองการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไปชัยโยชัยโยชัยโยขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี